ครับกะสวัสดีครับผมมื้อนี้กะ ถึงเวลานะครับเฮ็ดตุ่มตอนกิ่งนะครับ มะแงวเลยนะครับผม ครับในช่วงที่ผ่านมานะครับของเดือนกุมภานะครับเกิดพายุครับผมซึ่งบ่สามารถตอนนะครับ ติดตอนในช่วงนี้นะครับมีนาเมษาเนี่ยนะครับผม ตอน มื้อนี้เป็นวันที่13ครับมีนาพ.ศ. 65นะครับเริ่มเฮ็ดตุ่มครับ นะ สิได้เริ่ม ตอนนี้ก็สิประมาณวันที่14นะครับผม นะ14นะครับพอช่วงนี้เฮ็ดตุ่มไปก่อนนะครับผม นะ เพราะว่าช่วงนี้มันแรงครับพอมันแรงแล้วปุ๊บเวลาเข้าไปตอนนะครับกวนกิ่งกวนหยังนะครับ มันก็สิออก หากดีครับผม ออกรากดี นะครับถ้าเกิดว่ามันชื้นฝนตกดูๆนี่ มันก็สิบ่ เฮ็ดให้เกิดรากครับ ช่วงนี้ตุ่มก็สิเฮ็ด ไว้ประมาณนี้นะครับผม ก็สิวัง 30-40 นี่แหละมั้งครับ นะครับก็ค่อยเฮ็ดไปนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาแล้วครับผมนี่ซื้อมาแล้วก็เอามาแช่น้ำครับ นะครั้งก้อนๆนี่นะครับผมสิทุบเอาแล้วก็สับนะครับซึ่งมัน บ่เร็วนะฮะ มันช้า มันบ่พอ กับการที่ลูกค้า ออเดอร์ไหมครับผมก็เลยได้สั่งตัว กับ ขุยมะพร้าวอัดมานะครับซึ่งขุยมะพร้าวอัดเนี่ยเอามาแช่น้ำมือนึงครับมันก็สิอิ่มน้ำนะครับจากนั้นแล้วเราก็มากรอก แบบนี้ครับ ครับระหว่างช่วง เฮาตอนนี้นะครับผมก็สิใช้เวลาประมาณ2 เดือนนะครับ2 เดือน2 เดือนพอดีนะครับผม ออกราก ครับคัน บ่มีศัตรูพวก กระรอกตัวบางนะครับ มาแทะตุ่มแทะหยังพวกนี้มันก็สิ ได้อยู่นะครับผม ตอนนี้บ่ใช่ว่าออกทุก กิ่งนะครับผม นะบางกิ่งก็ออกบางกิ่งก็บ่ออกครับบ่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุหยังครับ ก็เอาเป็นว่าครับผมช่วงนี้เปิดรับออเดอร์ครับผม นะฮะไผสิเอาจากกิ่งนะครับก็ทักมาในไลน์หรือว่าทัก ไว้ใต้วิดีโอนี่ก็ได้นะครับผมแต่ว่าตามที่จริงนี่ผมอยากให้ ทักมาไลน์ครับผมผมได้โน้ตไว้ครับผม โน้ตไว้ว่าลูกค้าเจ้านี้สั่งจากกิ่งจากกิ่งจากกิ่งตีนะครับผมเพราะว่าคันทักในใต้วิดีโอปุ๊บเนี่ยมันก็สิ เบิ่งบ่ทั่วถึงเนาะ นะครับเอาเป็นว่า ไลน์เนี่ยนะครับกับ ID ที่โชว์นี่เลยนะครับผมใต้วิดีโอนี่เลยแล้วก็เบอร์โทรครับผม นะฮะโอเคครับเดี๋ยว คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยวจังใดนี่ วันถัดไปนะครับที่ผมเริ่มตอนเนี่ยเดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปลงให้เบิ่งอีก เทื่อนึงนะครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ